ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำในเรื่องของการซ่อมบำรุง บล็อกไร้สาย DTW สี่ห้าศูนย์ กันนะครับ ว่าหลังจากที่เราใช้งานไปสักระยะหนึ่งนะครับ ก็ต้องมีการตรวจเช็ค ในเรื่องของระบบมอเตอร์ หรือแปรงถ่าน หรือระบบ mechanic ที่เป็นลูกตีต่างๆนะครับ ว่า จะต้องมีการตรวจเช็คว่ามันสึกหรอหรือไม่ หรือว่าเราใช้งานไปนะครับ จะมีเหือดแห้งหรือเปล่าก็ต้องเติมนะครับ อุปกรณ์ในวันนี้ก็จะมีแค่ในส่วนของหนึ่งครับแน่นอนอันนี้ ไขควงไร้สายแบตเตอรี่หนึ่งตัวที่เป็นหัวแฉกนะครับ แล้วก็มีไขควง ที่เป็นไขควงธรรมดาหัวแบนครับแล้วก็มี ของเนเจอร์บีสำหรับการเติมเข้ากับลูกตีต่างๆ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ ทีนี้เราก็มาลองเริ่มต้นจากในเรื่องของการ ถอดอุปกรณ์ต่างๆ แล้วตรวจเช็คกัน เรามาดูกันเลยครับ เริ่มครับ เพื่อเติม เป็นชุดลูกตี หลังจากนั้นก็ สวม แหวนลงไปนะครับ ใส่ชุดลูกตีหรือว่าสวมแหวน แล้วก็ประกอบ ชุดเสื้อด้านหน้าเข้าไป ขันสกรูยึดสี่ตัวนะครับ เมื่อขันสกรูยึดสี่ตัวเรียบร้อยก็ ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นการ ตรวจเช็คเบื้องต้นสำหรับ อุปกรณ์ต่างๆ ของไขควงแบตเตอรี่ในรุ่น DTW สี่ห้าศูนย์ ตัวนี้นะครับ ก็ ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการตรวจเช็คนะครับ